สี่ข้อนี้นะคะจะทำให้คู่รักเนี่ยเลิกกันเยอะมากๆนะคะ มันจะเอ่อมันเกิดจากการที่คนสองคนไม่ดีลกันเนาะหรือดีลกันไม่ได้นะคะ หรือว่ามันมีบุคคลที่สาม สี่ ห้าเข้ามายุ่งกับชีวิตคู่ของคุณนะคะ มันก็เลยเป็นชนวนหลายๆอย่างเลยนะ ที่มันทำให้คู่รักหลายคู่นะคะ ต้องเลิกลากันไป แต่ถ้าจริงๆแล้วนะถ้าเกิดคุณทั้งคู่นะคะ มีเข็มทิศในการใช้ชีวิตคู่อย่างถูกต้องอ่ะปัญหา เหล่านี้มันจะไม่เกิดอ่ะมาดูกันนะคะว่าสี่สิ่งที่อาจทำให้คุณทั้งคู่นะคะ เลิกลากันได้มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลย คุณสองคนไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันอ่ะการไม่ไว้ใจเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้หมายรวมถึงเรื่องของบุคคลที่สาม สี่ ห้านะคะ หรือว่าการแอดคนนั้นคนนี้เข้ามาในชีวิต บางทีมันอาจจะหมายถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณมองข้าม เช่นสมมุติว่า คุณวานให้สามีนะคะ ไปรับลูกโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ส่วนใหญ่นะบางทีด้วยความที่เรากังวลน่ะเราก็จะแบบอ่ะลูกเป็นไงบ้างถึงไหนแล้วเป็นยังไงบ้างคือคือจะแบบต้อง report ตลอดเวลาต้องต้องถามต้องรายงานตลอดเวลา หรืออาจจะแบบบ่นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะทำดีหรือยังอะไรอย่างนั้นน่ะคือด้วยความที่เป็นผู้หญิงกับผู้ชายเราจะแตกต่างกันอย่างหนึ่งคือก็คือว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีความคิดที่ว่าฉันอยากให้ดีที่สุด ฉันอยากให้เป็น the best ฉันอยากให้สถานการณ์นี้มันออกมาลงตัวดีที่สุดเราก็จะแบบบ่นหรือบางทีเราก็จะแบบพยายามจะสอนน่ะคู่ชีวิตของเราให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นสิในขณะที่ผู้ชายนะคะธรรมชาติของเขาคือฉันขอจัดการเองฉันขออิสระฉันขอพื้นที่ในการแสดงศักยภาพของฉันหน่อยได้ไหมนะคะถ้าเกิดคุณสองคนไม่เข้าใจกันเรื่องนี้นะโอ้โหขัดแย้งกันมีปัญหากันรู้สึกมันเป็นมันเขาเรียกว่าสองคนน่ะ ทำงานเดียวกันแต่คิดคนละแบบกันดีลคนละแบบกันมันทำให้ คู่เนี่ยมีปัญหากันเยอะมากนะคะเพราะว่าอะไร นี่แหละ ไปคนละทางนะคะทั้งที่จริงคุณก็ตั้งใจที่จะไปรับลูกเหมือนกันนั่นแหละคือมีความประสงค์ดีที่จะทำสิ่งนี้ให้มันดีแต่ว่านั่นน่ะ process มันวิธีการมันไม่ work นั่นเองนะคะอ่ะข้อต่อมาเนาะ เราไม่เคารพนะคะเอ่อในการตัดสินใจ อันนี้เป็นเหตุให้หลายคู่ก็เลิกลากันเยอะมากๆเลยนะคะเช่นว่าเอ่อ เรามักจะไปถาม ครอบครัวของฝ่ายผู้หญิงอ่าหรือไปถามครอบครัวของฝ่ายผู้ชายมาช่วยมาช่วยฉันหน่อยมาช่วยฉันตัดสินใจช่วยคิดเรื่องนี้หน่อย อ่าบางคนก็เขายังไม่ทันยุ่งเลยก็ไปเปิดรับไปอนุญาตให้เขาเข้ามาช่วยตัดสินใจ ซึ่งบางทีเนี่ยคู่ของเรานะคะ เขาไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เราปรึกษากับทางบ้านของเราหรือปรึกษาเพื่อนของเราหรือปรึกษาคนที่เราสนิทเก็ตไหมเขาอยากให้แบบเออคุณฟังความคิดเห็นของเขาอะและเคารพการตัดสินใจร่วมกันสองคน ทีนี้พอเราดึงคนนู้นคนนี้เข้ามาส่วนใหญ่ปัญหามันจะเกิดจากการที่เราไปดึงคนนู้นคนนี้เข้ามานั่นแหละหรือว่าอนุญาตให้คนอื่นช่วยเราตัดสินใจ ซึ่งบางทีเนี่ยปัญหาครอบครัวหรือว่าชีวิตคุณสองคนน่ะคุณจะต้องเผชิญมันเองนะคะไม่ว่าจะตัดสินใจยังไงคุณสองคนต้องรับเองทีนี้พอสมมติว่าอ่ะเกิดตัดสินใจพลาดโดยการอาศัยการตัดสินใจจากครอบครัวฝ่ายหญิงขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่ะทีนี้ฝ่ายชายก็ไม่โอเคแล้วถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็รับผิดชอบนะคะแล้วก็ไว้ใจในการตัดสินใจของคู่ของเราเนาะอย่าให้คนอื่นเข้ามาล้ำเส้นไม่อย่างนั้นชีวิตคู่ของคุณจะสั่นคลอนมากๆเลยเพราะคุณสองคนไม่แข็งแรงนั่นเองนะคะอ่ะต่อมาข้อที่สามเกิดจากความเบื่อหน่ายการเบื่อหน่ายในที่นี้ก็คือแบบพูดอะไรเดิมๆทำอะไรเดิมๆกิจวัตรเดิมๆและการเบื่อหน่ายอีกอย่างหนึ่งนะที่มันเป็นชนวนเลยก็คือว่าเรารู้สึกว่าคู่ชีวิตของเราอะค่ะเขาย่ำอยู่กับที่ไม่พัฒนาตัวเองเลยไม่เรียนรู้อะไรเลยไม่พยายามขนขวายอะไรเลยสิ่งนี้ก็สร้างความน่าเบื่อเหมือนกันนะบางคนคิดว่าอะไรอ่ะครูผมก็อยู่เฉยๆของผมอยู่ดีแล้วมาเบื่อผมได้ยังไงการอยู่เฉยๆนี่แหละการที่คุณเป็นคนที่ไม่ทะเยอทะยานนะคะไม่ขนขวายที่จะเรียนรู้หรือพัฒนาให้ศักยภาพตัวเองเยอะขึ้นเนี่ยมันสร้างความน่าเบื่อมากๆได้เหมือนกันถ้าเกิดคุณไปเจอคนคุณภาพนะคะแล้วเขามองมาที่คุณอ่ะในห่วงเขาคือเขารำคาญนึกออกไหมหรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่แมทกับเรามันไม่คู่ควรกับเรายิ่งถ้าเกิดคุณไปเจอคู่ชีวิตที่เขาพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะโอ้โห เราย่ำอยู่กับที่ไม่ได้เลยนะคะเราต้องเป็นคนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลาแต่ต้องเป็นการพัฒนาตัวเองที่ มันไปในเวคล้ายๆกับคู่หรือว่าเออคู่รู้สึกว่ามันมันสบายใจที่เห็นคุณทำสิ่งนั้นด้วยนะ บางคนพัฒนาตัวเองไปในเวที่แบบ เออคู่รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ไหวอ่ะเอออ่ะแบบนั้นก็อาจจะเป็นชนวนอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณคุยกันเยอะๆโอเคไหมคะ อ่ะให้อีกข้อหนึ่งนะคะสิ่งที่ทำให้คนมีปัญหากันเยอะมากกับคู่ของคุณก็คือว่า เราไม่คุยกันอะ เราไม่กล้าแสดงความรู้สึก นะคะไม่ใช่ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นนะ ไม่กล้าแสดงความรู้สึกหลายคนอ่ะจะกล้านะคะจะแบบโอ้โหฉันกล้ามากในการแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยบางความคิดเห็นเนี่ย มันมันมันเป็นคำพูดที่เอ่อไปทำให้อีกคนนึงเขาเฟลหรือว่าอีกคนนึงเขารู้สึกโหรับไม่ได้เลยหรือไม่อยากฟังเลย นึกออกไหมเช่นเอาง่ายๆว่ายังไม่ได้ขอความเห็นแต่ฉันพยายามแทรกที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นชนวนมากๆเลยนะในการทำให้คู่เลิกกันเยอะเพราะมันสะสมไงคะแล้วถ้ายิ่งอีกฝ่ายนึงไม่เบรกหรืออีกฝ่ายนึงอ่ะสมมุติไม่เบรกแล้วกันปล่อยให้พูดอีกคนนึงก็พูดไปใหญ่เลย <laughs> แต่พอจะเบรกขึ้นมาก็แบบอ่ะเบรกแบบว่าอีกคนนึงเสียเซลล์อ่ะเป็นชนวนทั้งนั้นเลยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นวิธีการนะคะก็คือว่าคุณต้องเก่งในเรื่องของการสื่อสารความรู้สึกค่ะ ไม่ใช่แสดงความเห็น โอเคปะเช่นสมมุติแฟนผู้ชายทำให้คุณรู้สึก อึดอัดหรือไม่สบายใจมากๆแล้วนะคะไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่คุณ ทำให้ตัวเองใจเย็นก่อนเนาะดูเวลาที่เขากำลังใจเย็นนะคะหรือว่ากำลังแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาไปว่าเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะฉันรู้สึกว่าฉันอึดอัดมากๆเลยอ่ะเพราะว่าฉันรู้สึกน้อยใจหรือว่าฉันรู้สึกโดนเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ มันทำให้เขาอยากฟังคุณมากกว่า แต่ถ้าเกิดคุณไปบอกว่าเนี่ยเหตุการณ์วันนั้นอ่ะทำไมคุณไม่ทำอย่างนั้นล่ะถ้าเป็นฉันจะทำอย่างนี้อย่างเงี้ยไม่มีใครอยากฟังนะคะเขา เบิร์นหน้าหนีกันหมดเพราะว่าทุกคนคิดเองทุกคนคิดได้ทุกคนคิดเป็นทุกคนก็อยากจะทำในเวที่ตัวเองอยากจะทำถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดคุณพูดถึงเหตุการณ์วันนั้นแต่คุณพูดถึงความรู้สึกของคุณคุณไม่ได้ไปตัดสินใครไงแต่คุณพูดถึงความรู้สึกของคุณอย่างนั้นนะเขาจะอยากฟังคุณมากกว่าแล้วเขาจะเห็นใจคุณมากขึ้นด้วยโอเคไหมคะอ่ะ สี่แบบนี้นะคะเป็นสี่สิ่งที่ครูเกรซอยากจะฝากไว้ให้พวกเราทุกคนเลยเนาะในการใช้ชีวิตคู่นะคะเพราะว่าครูว่ามันเป็นชนวนหลายๆอย่างนะที่จะทำให้คุณอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรมีปัญหากันก็ได้และประสบความสำเร็จก็ได้เพราะฉะนั้นมาทบทวนตรงนี้ให้ดีๆนะคะอ่ะใครที่อยากจะเข้าคอร์สออนไลน์กับครูเกรซนะคะสอนเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตคู่แบบนี้นะ ให้พวกเราเข้ามาเรียนในคอร์สฉันเกิดมาเพื่อรักให้เป็นนะคะและก็คอร์สจิตวิทยาสายมืดมัดใจให้แฟนหลงด้วยอยากจะให้เรียนแบบแพ็คคู่เพราะว่าคุณจะได้ราคาพิเศษโอเคไหมคะอ่ะคอร์สจิตเอ่อฉันเกิดมาเพื่อรักให้เป็นเนี่ยคอร์สนี้ครูเกรซจะสอนเกี่ยวกับปัญญาแห่งความรักเป็นเข็มทิศนำทางในการเอ่อ เขาเรียกว่าจูงมือกับคู่คุณน่ะให้คิดให้มีทัศนคติที่มันใช่ในการใช้ชีวิตคู่ นึกออกไหมเพราะว่า ครูมั่นใจว่าความรักมันไม่ใช่เรื่องของคุณสองคนมันเป็นเรื่องขององค์กรมันเป็นเรื่องของครอบครัวแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนนั้นเข้ามาเดี๋ยวคนนี้เข้ามา มันไม่ใช่แค่คุณสองคนมันมีส่วนร่วมจากเพื่อนจากคนที่คุณรู้จักเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตคู่ของคุณเสมอนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคุณต้องรักให้เป็น ถ้าเกิดคุณรักแบบมีมีเข็มทิศชีวิตมีสติปัญญามี mindset ที่ถูกต้องคุณจะไม่ทุกข์แล้วคู่ของคุณก็ไม่ทุกข์ด้วยเพราะว่าไม่ว่าใครจะปั่นหัวยังไงอ่ะคุณรู้ว่าคุณต้องไปในเวนี้ซึ่งเป็นเวที่มันถูกต้องตามหลักสัจธรรมโอเคไหมคะอ่ะคอร์สนี้ครูสอนไว้ทั้งหมดเจ็ดสิบห้าปัญญาของความรักเลยคุณเอามามาความรู้กันได้นะคะโปรตอนนี้เพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นส่วนอีกคอร์สหนึ่งนะคะจิตวิทยาสายมืดมัดใจให้แฟนหลงเนาะคอร์สนี้นะคะเป็นการสอนจิตวิทยาในการมัดใจคนครองใจคนทำให้คนรักทำให้คนรู้สึกว่าคุณคือคนที่น่าทนุถนอมคุณคือคนที่มีค่าดุจดั่งทองคำ นะคะอันนี้เราใช้จิตวิทยากันซึ่งทั้งผู้หญิงผู้ชายก็สามารถเรียนได้ทั้งสองคอร์สนะคะก็คือเรียนได้เลยเนาะอันนี้ราคาโปรจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคอร์สนี้สอนเยอะมากเนื้อหาเยอะจริงๆเนาะก็เอาไปปรับใช้นะคะกับตัวเองนะคะครูสอนเรื่องการติดกระดุมเม็ดแรกในความสัมพันธ์ทำยังไงให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีค่า บางคนเนี่ย แฟนมองเป็นอะไรก็ไม่รู้ นึกอยากจะพูดอะไรก็พูดนึกอยากจะทำอะไรก็ทำนึกอยากจะทำให้คุณเสียใจยังไงก็ก็ทำโดยที่ว่าไม่แยแสนึกออกปะ ไม่เอานะ <laughs> คู่ชีวิตของเราจะต้องไม่ทำกับเราแบบนี้ไม่ไม่มีสิทธิ์ เพราะฉะนั้นคุณต้องมาเอาคอร์สนี้นะคะ คุณจะได้ไปติดกระดุมเม็ดแรกในความสัมพันธ์ให้มันถูกต้อง และเขาจะเคารพคุณมากขึ้นเลยนะคะ คนที่คู่รักเนี่ยสูญเสียความเคารพไปนะครูเกตบอกเลย เขาจะไม่อยากเข้าใกล้คุณแล้วเขารู้สึกว่าเราคือของที่มันมันอยู่ใต้ under ของความสัมพันธ์นะคะอ่ะโอเค ใครที่อยากได้โปรแพ็คคู่สองคอร์สนี้นะคะครูเกรซให้ทุกคนชำระเพียงแค่ สองพันแปดสิบ บาทเนาะก็คืออ่าอันนี้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนอันนี้ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าแพ็คคู่ก็ชำระเพียง สองพันแปดสิบ นะคะ โดยติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะ บอกว่ามาจากคลิปคลิปนี้ครูเกรซให้โปรทุกคนนะคะ โอเคนะ เจอกันในคอร์สออนไลน์ค่ะ